มาวาสนาน้อยจริงมีรักแล้วก็มาทิ้ง ไม่ต้องร้องไห้ ตอนเย็นเย็นฉันนั่งพูดเล่นกับควาย ตอนเย็นเย็นเคยนั่งพูดเล่นกับควายหาคู่ไม่ได้ต้องกอบใจตัวเอง ข้าเกิดมาวาสนาร้อนล้นหนาวเหลือเกินหนาวเหลือทนวาบวิววังเวง จงเอ็นดูคิดอย่าอุ้มชูไม่ต้องเกรงหัวใจบรรเลงอยากได้คู่พนอ ทุยเอ๋ยเธอเจ้ารู้หรือเปล่า ว่าข้าปวดร้าวหัวใจ มันรอ รอผ้าห่มจากสาวเชียคอรอผ้าห่มจากสาวเชียคอหัวใจพี่รอและจะให้รอถึงไหน ข้าเกิดมาวาสนาน้อยจริงมีรักแล้วก็มาทิ้งทุกความทุกข์ใจ จงกรุณถือว่าสร้างบุญเอาไว้ จงกรุณคิดว่าสร้างบุญเอาไว้ถือว่าเห็นใจคนที่ไร้คู่นอน
ลุงโปงลางไปแล้ว
โอ้โหสุดยอดครับผม